ปืด ปาดปืด ปาดสิ เอ้ย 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 เฮ้ย
เอ้ยใครทำเชี่ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย ปาดดิเอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะโอ้ยปรับไมค์ก่อนเลยปรับไมค์ก่อนเลยโอ้ยเดี๋ยวนะโอเคน่าจะประมาณนี้โอ้ยหลังจากที่ไม่ได้อัดไปโอ้ยเดี๋ยวเริ่มเลยเหรอยังไม่ได้พูดเปิดเลยคลิปอีแรง กินห้าศพแพ้แน่นอนว่ะทำอะไรไม่ได้เลย โอ้หลังจากที่ไม่ได้เล่นมานาน เปิดอย่างนี้เลยบอกอ่ะแป๊บนึงนะเปิดเสียงก่อน อีแรงคือ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยินผมไหมเอ่ย ฮัลโหล อ้าวไม่คุยด้วย ที่ผ่านแล้วอีแรงทำไงกับมันได้บ้างเนี่ย อ่าห้าฉบเลยเหรอ ห้าฉบ สวัสดีครับ
ฮะ ว่า
สวัสดีครับ โอเคตอบเอาศพไปเกณฑ์ เราคืออีแรง โอ้ โดนปาดปืดๆปะวะเนี่ย เอ่อซ่อมตรงไหนวะต้อง โอเค ซ่อมซ่อมซ่อม เออดับไฟดับไฟดับ What
อ้าว
What happened
คุณโนอาเป็นครับ
ฮะ
คุณโนอาเป็นครับ
โนอาเหรอ
ไม่มีเวลาเปิดเลยเหรอมันทำไมเวลาเร็วจัง
เวลาอะไรวะ
ทำทำ quest เผา
นะ quest เผาอะไร
อะไรวะ
เขาทำเสร็จแล้วเขาก็เผาเลยเผาห้องสมุด
ฮะเดี๋ยว ผมยังไม่ได้เผาเลย
เผาทำตรงไหนล่ะครับ
ว่าแหละครับผมเชื่อคนง่าย
ตรงตรงเตาครับตรงเตา
อะไรวะ
นี่ออกไอ้
โนอาเหรอไอ้ปลาหมึกกันนะ
ไอ้คุณวิ่งคุณวิ่งมาตรงนั้นเลยปกติ ปกติมันต้องไปเอาอันนั้นก่อน
What
ไปเอามาแล้ว
โนอาเหรอ
โบดแล้วครับโบดแล้วครับเชื่อผม
ได้เหรอ
โนอาโนอาครับโนอา
ต้องทำไมเชื่อ ทำไมเชื่อคนง่ายจังวะ เอาก็ตามเอาเอาตามน้ำเข้าไปแล้วกัน ไม่รู้เหมือนกันไม่เจอใครเลยหาศพไม่มีศพให้กินเลยเอาจริงนะอีแหลงควรแบบมีไม่ใช่ไม่ควรหาแต่เป็นแบบเป็น ได้กลิ่นเลือดอย่างเงี้ยได้เดินตามไปอย่างเงี้ยจะถูกกว่านะ เอออย่างนั้นจะพอดีอ่ะอันนั้นจะ อีแรงจะได้ดูมี ดูมีภาษีขึ้นมาหน่อยเออเป็นแล้วจะดีนะถ้าเกิดว่ามัน
อำเภอไปยิงโนอา
เขาเล่นยังไงอ่ะ
เป็ดนัวผมสามเลยครับ
มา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 ห้องเราดิ
เนี่ยแล้วถ้าเปิดแล้วถ้าเป็นแบบ
โคตรแย่
ไอ้เหี้ยเนี่ย
อย่าไปนะครับอย่าไปครับ
เนี่ยแล้วถ้าเป็นแบบ เอออีแรงเงี้ยไม่เจอศพเลยอ่ะจะชนะยังไงอันนี้ถามถามจริงๆอยากจะรู้มาก มันควรแบบมีได้กลิ่นเลือดได้กลิ่นเลือดสักหน่อยอ่ะ เออ ไปดับ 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 อ้าว What สอบ อยู่ไหน ขอกินสอบหน่อย ป้าเอ้ยเอาไงกับข้าเนี่ย ว้าว ว้าว เกิดอะไรขึ้น อ๋อ โอ้ย
แจ็คกี้ปาดต่อหน้าผมเลยอะครับ
ตะกี้
เขาบอกให้ผมปาดอะ ปักแจ็คกี้บาดสมชายต่อหน้าผมเลยอะ
โอ้ย วะ
ผมขอถามอะไรก่อนแป๊บนึง มีใครอยู่แถวมีใครเห็นช่วงแถว อะไรที่ทำดับ quest quest ดับไฟไหม
อ่าไม่
ประตูมันปิดนะ
ฮะ
ที่ขึ้นไปห้องเรียนครับ
ไปอยู่ว่ามีเฟิร์ส
เพราะว่าซาโบมันเกิดตรงนั้นครับซาโบมันเกิดตรงนั้น
แล้วแดงเขาออกไปแดงกับสมชายออกไปแล้วอ่ะ
สมชายนะครับ
มันอยู่แถวห้องเรียน
มีชีด้วยมีชีด้วย
อะไรกันเนี่ยไม่รู้อะไรเลย
แถวห้องเรียนครับ
เล่นอีแลนด์แล้วไม่รู้อะไรเลย การไม่รู้คือลาภอันประเสริฐใช่ไหม ใช่ไหมบอกมา
มันจะนัวดิ
โอ้ย
ไม่จะได้เช็คไงว่าใครคือเหยี่ยวไง
อาบอ อย่าเป็นเหยี่ยวมากกว่าอีแรงเนี่ย
ก็ถมมันดิ
เฮ้ย
เดี๋ยวนับเอาเลยนับเอาเลยว่าเหลือกี่คนแล้วก็มี คนโหวตกี่คน
โอ้ยข้ามเลยแล้วกัน ข้ามแบบไม่รู้อะไรเลย
เอา skip ทำไมอ่ะ skip เป็นเหยี่ยวเหรอ
ไม่รู้อะไรเลยอ่ะ
อ่าเป็นเหยี่ยวสีตัวสีดำเป็นเหยี่ยวตาตานี้ตานี้ผมไม่รู้ครับ ตัวสีดำเป็นเหยี่ยว
หัวเราะอะไรวะหน้า
ไปยิงมันด้วยครับไปยิงมัน
จริงหรือเปล่า
แจ็คกี้เหรอ เอ้า What เกมเร็วปะเนี่ย ไม่รู้ว่ะเชื่อได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย ตบอ่ะ มีศพไหม เอาฉบหน่อย ฉบอ่ะ ฉบแบบฉบอ่ะ ไม่ได้กินสักศพเลยไม่เจอใครเลยเนี่ยนี่เดินแบบเดิน เดินทำอะไร อีแรงมาทำอะไรได้ โอ้ย ไป อ๋อเดี๋ยวนะสีฟ้านี่ ฟ้านี่คือศพเหรอ เฮ้ยจริงจัง เฮ้ยจริงจัง เฮ้ย ศพสีฟ้าคือศพเหรอใช่ไหม เฮ้ยจริงเหรอถ้าใช่นี่ดีเลยเนี่ย ไอ้สุดยอด มันต้องจังซี่ เออสีฟ้าคือศพโอ้ กูเป็นอีแรง โอ้ยชีวิต บ้าบอที่สุดเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่สวัสดี
ฮะ อะไรครับเนี่ย
โอ้ย
ผมเดินโง่ๆแล้วไปเจอเลยอ่ะ
แย่เอ้ยช่วยคุณอยู่นะเนี่ย
น่าจะเป็นเป็ดโปครับ
ศพเนี่ย
เบย
ตายนานแล้วครับมันตายสองศพ ก่อนไฟดับอีกบอกแค่นี้แหละ
ไม่รู้ว่ะ
ปัง
เอามาดิ
ร่างทรงคืออะไรวะอะไรคือร่างทรงไม่เคยเจอ
คุณโนอาเขาจะเล่นผมอย่างเดียวเลย
ร่างทรง ล้างชง
แล้วก็
ล้างสามารถตรวจสอบจำนวนวิญญาณได้อ๋อ
ศพแรกศพอีกศพไม่เจอ
อ๋อ
คุณโนอาเขาจะ โยน โคมไฟใส่ผมอย่างเดียวเลย
โนอา
เขาแจ็คกี้ตายนะแจ็คกี้
อะไรกันเนี่ย
อะไร
ผมก็นึกว่าอีแรงมันไม่มีกลิ่นเลือดอะสีฟ้าคือนี่เหรอนี่ครั้งแรกของผมอะโอเคโอเค โอเคโอเคขอโทษที่พูดพูดที่มันไม่รู้เรื่อง โอ้ยอันนี้ก็เกมแรกที่ผมเป็นอีแรงเหมือนกันนะผมก็คิดว่า
เดี๋ยวฟัง
มันเป็นห้าศพที่ต้องไล่หาเองอุ้ยดีนะถ้ามัน ถ้ามันให้เออดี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  จะได้ไม่ต้องวิ่งหา
ไฟหล่นใส่จังเลยอะครับโนอา
แล้วเราจะหาตัวฆาตกรยังไงวะ ถ้าผมคืออีแรง
ให้ที
สีส้มเป็น
โอ้ย โอ้ย
บุ้ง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 
โอ้แม่มีคนอยู่ด้วยนะงงเลย
อืม เฮ้ เป็นผีทำอะไรไม่ได้ ดูคนอื่นตามฆาตกรวิญญาณตามติด ไอ้ขาวอยู่ไหนวะนี่ไงจุงเบย ไอ้นิสัยไม่ดี อ้าวเขาไม่ทำอะไรเลย ปาดปืดปาดปืด ปาดปืดปาดปืด ปืด ปาดปืด ปาดสิ เอ้ย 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 เฮ้ย
ใครทำเชี่ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย ปาดดิเออเรียบร้อย เรียบร้อยโอ้ย วัด
คุณว่าอย่าแค้นมึงเดี๋ยวคุณ
โธ่ปรับอ้าว เฮ้ยเดี๋ยวมันขาวเพิ่งเดินไป มันก็ต้องรู้ดิ เออมันก็ต้องรู้สีขาวเดินสวนมาเมื่อกี้
อีกแล้วเป็ดโปอีกแล้วเป็ดโปอีกแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วศพมันอยู่ฝั่งซ้ายเว้ยฝั่งไม่ได้อยู่ฝั่งขวา ไม่ได้อยู่ฝั่งในอ่ะอยู่ฝั่งนอกอ่ะ
ไอ้ผมผมจะผมจะชันสูตรยังไงเนี่ยเฮ้ยผมแบบผมไม่เห็นศพเลยอ่ะ
ไม่ได้มันมันชันสูตรไม่ได้มันเป็นมือโปรศพมาหาย
ผมสามารถบอกโลผมได้ไหมเนี่ย ยังมีแอปไหม
แอป เปิด จี พี เอส เหรอ
อ่าสีขาวบอกสีเอ้ยสีสีบล็อกอ่ะไอ้ที่เป็นรูปกล่องอ่ะเขาบอกเป็นโดโด้อ่ะตัดให้เลยอ่ะ ผมเป็นร่างทรง
ผมว่ายัง
ยิงเฉยคืออะไรเนี่ย
สีดำ
อ่ะผมเป็นร่างทรง ไม่ไม่ไม่มัน
สีดำเป็นบอดี้การ์ดให้ผม
แต่ผมว่า
เฮ้ยแล้ว
คนที่วิ่งขึ้นมาคุณซีคนที่วิ่งวิ่งขึ้นมาจากไอเนี้ยข้างล่างอ่ะคุณใส่หมวกกันน็อกอ่ะ
ในสวนเหรอข้างนอกสวนเหรอ
ไม่เว้ยคุณผมอยากถามว่าสีขาวเมื่อกี้ตอนอยู่โคมไฟอ่ะทำไมยืนเฉยๆเพราะผมเดินผ่านทำไมถึงมีโคมไฟตกมาใส่
สีขาว
อ่า
เขาโดนโคมไฟทับเหรอ
ไม่เขาโดนฆ่าครับเขาโดนเป็ดโปฆ่าครับ
เป็ดโปคนไหนเอาเป็ดโปไม่เห็นมีใครชื่อเป็ดโปเลย
ใช่มันโดนฆ่า ซึ่งคนนะต้องถามว่าใครอยู่คนเดียวตอนจังหวะนั้นนะก็มีสีดำกับสีขาวใช่ไหม
อืม
ไม่เห็นนะ
สีขาว สีขาวเฮ้ย
บอกตรงนี้อะโลอะ
โอ้ยบอก
คุณคุณบอก
คุณบอกเขาผม
บ้าบอ เฮ้ย พี่ปี้ ไม่มีใครคุยคุยกับผมเลยอะ อะไรวะเหงาอะ ปาดปืดปืด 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 ปาดปืดปืดน่าซ่อมไฟ เบยปาดไปเนี่ยปาด เอาดิ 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 เอา จะปาดก็ปาด จะปาดก็ปาด เอา ไอ้สีขาวมันใจแน่วแน่เหมือนไม่ เหมือนไม่มีใครสังเกตมันเลยมันเดินแบบฉลุยจุ๋ยแฉกเลยเนี่ย เอาไง เอาไง เดี๋ยวมันอยู่นานแล้วเนี่ยอะไรอะไรเป็นเนียนไปทำเป็นเนียน ทำเป็นเนียน ทำเป็นเนียนนะคุณ แหม อะไรคุณจุงเบย จุงเบย เอ้ยไม่ทำอะไรเลยเหรอโอ้ยสีดำก็ทำ quest อยู่ ตีหนู ปาดปื้ดปาด ปาดปื้ดปาด ไม่เสร็จอีกเหรอ เสร็จดี เสร็จสักที เออ เอา quest มันไม่ปาดจริงว่ะ แต่มันอยู่ทั้งสี่คนอ่ะมันน่าจะปาดไม่ได้เนอะ ปาดไม่ได้แหละ ก็ปาดได้ ปาดไปปาด ไม่ปาด อันเนี้ยทำเนียนได้แต่มันใช้ไปก่อนแล้วอ่ะเนี่ยถ้าเดินผ่านแล้วก็ทีหนึ่งจบแล้วนะ อ้ เอาไง นอก โอ้ เฮ้ยคุณสีดำก็ยังไม่ได้ทำไม่เสร็จ อะไรอะกวาดขยะเหรอ กวาดขยะ โอ้ย ปาดปื้ดปาดเอาสีขาวไปไหนวะ เอาชิบหาย จะชนะชนะอย่างนี้เลยบ่ ชนะอย่างนี้เลยบ่ ชนะไหม ชนะเปล่า ชนะไหมชนะเปล่า ไม่ใช่ดีกว่าเฮ้ยกวาดไม่กี่เฮ้ย พี่ได้ทำ quest บ้างไหมเนี่ยตั้งแต่เล่นมาเนี่ย โอ้โหแล้วสีขาวไปไหนวะเนี่ยอยู่คนเดียวด้วย อยู่คนเดียวด้วย นี่เขารวมกลุ่มกันเนี่ยเทพเขาไม่รวมกลุ่ม นี่ไม่ใช่เทพนี่เป็นห่าน อะไรเนี่ยเล่นอะไรเนี่ย สักที สักที เฮ้ยมันเหลือกี่ quest กูตามไปฆาตกรต่อเนื่องเลยดีกว่า อ้าว what เอ้าไม่ไม่ได้เหลือตัวเดียวเหรอ
อ้าวเกิดอะไรขึ้น
ตรงไหนอะ
ก็ตรงเรา
เบย
ก็ตรงเราไม่ใช่เหรอ
ตรงเรานี่แหละ
ผมไม่ได้อยู่ด้วยอะผมรู้แค่เนี้ย
ข้างบนเป็นโลอะไร
ผม อยู่ผมอยู่
อ้าวแปลว่า
จุดไฟเสร็จผมก็ไป
เหลือสองตัวเลยเหรอ
หัวกล่อง
นี่ถ้าโหวตผิดเราแพ้แล้วดิ
ใช่เขาเป็นโดโด้คนนั้นน่ะ สามคนนะผมไม่รู้เพราะพวกคุณนะสามคนเป็นอะไร
ทำไมเขาบอกว่าเป็นโดโด้ครับ
คือคือผมเหลือ quest สุดท้ายอ่ะ
เมื่อกี้เนี่ย
ไปก่อน
เขาอยู่
ถาม role กันแล้วผมคิดไม่ออกผมจะตอบ role อะไรอ่ะผม ก็ตอบตรง
ๆอ้าว
เอ้า
คือเมื่อกี้
ไปได้นะผมผม
สีขาว
quest สุดท้ายแล้ว
สีขาว
มัวแต่ไปทำไฟดิ
สีขาว
skip
จุงเบย
ยังไงก็ทันอยู่ไปทำ
จุงเบย
เหลือเหลือ quest สุดท้ายแล้ว
เบยดิ
กดคือได้เลย
จุงเบยดิ
ดู
จุงเบย
วางหัวกล่องมานะผมไม่มั่นใจว่าเขาเป็นโดโด้จริงหรือเปล่า
เฮ้ย
เนี่ยมันมีคนโหวตคืออะไรปะมีคนโหวตสองคน
ก็โดนโหวตคิดอะไรเยอะ
ไงจ๊ะคุณพี่
โหวตตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ละคน
ใช่
เขาไม่ยอมทำกันอ่ะเหมือนยื้อเวลาไม่รู้ทำอะไร
เย้
แค่นั้น
เสร็จสักทีอ่ากูกูเป็นอีแรงกูไม่ได้คะแนนนี่หว่าโอ้ยกูต้องเชียร์ฝ่ายแดงนี่หว่า
ทำไมไม่
ว้ายผมก็ไม่รู้ว่าผมเป็นฝ่ายไหนดิผมเป็นฝ่ายแดงเหรอเนี่ย
เขาไม่ยอมปาดได้ดีอ่ะ
โอ้ย
อะไรกันเนี่ย
ผมก็ยัง
เต็งว่ะ
โดมันบอกโลมันก็ไม่เป็นโดโด้ดีกว่า
ไม่เดี๋ยว
เต็งว่ะ โอ้ยโอเคสำหรับกลับมาเล่นนะฮะไม่ได้เล่นหลายวันเลยทีเดียวเพราะว่าไม่ว่าง พูดตรงๆเลยว่าไม่ว่างอยากจะหาเวลามาเล่นจริงๆจริงๆนะ แต่ก็นี่แหละครับกลับมาแล้วหลังจากที่ไม่ได้เล่นมาหลายวันเพราะว่าไปเคลียร์งานนู่นนี่นั่นให้เสร็จนะตอนนี้ก็ช่วงปีใหม่แล้วได้เวลาหยุดยาวแล้วได้หยุดปะวะงานก็เพียบเลยโอ้โอเคช่างมันเถอะ <laughs> โอเคเอาเป็นว่าผมต้องขอขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าหรือเกมอะไรต่อไปนะเพราะว่า Epic มันมีเกมแจกอยู่ เกมแจกอ่ะมีเกมแจกหลายอยู่อ่ะ อยากเล่น Dying Light สองแล้วโอเคเออโอเคไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีครับ